สวัสดีค่ะ ป้าสุมาลีจากช่องสุมาลีชอบชิงโชคนะคะ วันนี้ป้ามีข่าวชิงโชคจะมาแจ้งค่ะ ก่อนจะแจ้งนะคะ ป้าขอสวัสดีปีใหม่เพื่อนๆทุกท่านนะคะ ขอให้เพื่อนๆสุขภาพแข็งแรง มีเงินทองใช้นะคะ ตลอดปีและก็ตลอดไป แล้วก็ชิงโชคก็ขอให้ได้รับรางวัลใหญ่ทุกๆท่านนะคะ วันนี้ป้ามีข่าวจะมาแจ้งเป็นนมสดตาหมีค่ะ นี่นะคะ เป็นกระป๋องอ้วนๆ อ้วนๆอย่างนี้นะคะ ก็คือรายการรายการเขานะคะ จะเริ่มวันที่ห้า ห้ามกราค่ะ อีกไม่กี่วันนะคะ รางวัลนะคะสร้อยคอทองคำมูลค่า หนึ่งหมื่น บาท หนึ่งร้อยสี่สิบ รางวัล แจกทุกสัปดาห์นะคะ แล้วก็สัปดาห์สุดท้าย ทองคำแท่งมูลค่า หนึ่งแสน บาท สิบ รางวัลค่ะ รายการเริ่มตั้งแต่ ห้า มกราถึง สามสิบ เมษายน สองห้าหกสี่ นะคะ รายการนี้นะคะ เป็นรายการส่งรหัสค่ะ ก็คือป้าจะบอกว่าซื้อยังไงให้มีรหัสนะคะ นี่นะคะ ซื้อต้องดูตรงนี้ เขียนว่าสามล้านนะคะ เดี๋ยวป้าจะขยายให้ดูนะคะ นี่ค่ะ สามล้าน ตอนนี้นะคะ ป้าซื้อในเซเว่น ยังมีกระป๋องรุ่นเก่าปนอยู่นะคะ เพื่อนๆต้องดูนะคะ สามล้าน ต้องติดตามป้าไว้นะคะ เพราะว่าถ้าไม่ติดตามป้าเดี๋ยวซื้อจะไม่มีรหัสนะคะ เพราะว่าป้าลองซื้อแล้ว ป้ามีข่าวว่า ป้าได้ข่าวว่าอ๋อนมหมีรุ่นนี้เขามีชิงโชคนะคะ ป้าก็ไปซื้อมาสิบกระป๋องด้วยความที่เราไม่รู้เหมือนเดิม ลองผิดลองถูก ซื้อมาได้รหัสมาสามกระป๋อง ความที่เราดูไม่ดีอะค่ะ ให้แฟนไปซื้อ ก็เป็นแบบนี้นะคะ ถ้าดูป้าแล้วไม่เสียเงินฟรีค่ะ ซื้อแล้วมีสิทธิ์ชิงโชคด้วยนะคะ ถ้าซื้อมาแล้วนะคะ เพื่อนๆนะคะ อันนี้ป้ากรีดไว้แล้ว ก็กรีดตามรอยนะคะ จะเป็นรอย แล้วแกะมาด้านในนะคะ นี่นะคะ จะเป็นรหัส เห็นไหมคะ เป็นรหัส ถ้าเพื่อนๆส่งแล้วอะต้องเก็บฉลากไว้นะคะ เพราะเวลาเราได้รางวัลน่ะ เราจะได้เอาฉลากไปยืนยันกับเจ้าหน้าที่ นี่นะคะ แล้วถ้าซื้อมาแล้วอะให้เพื่อนๆสแกนไลน์ เปิดไลน์นะคะ แล้วก็สแกนตรงนี้ คิว อาร์ code ขออนุญาตนะคะ อันนี้ป้าสแกนไว้แล้ว ตอนนี้ระบบเขายังไม่เปิดนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตนะคะ ป้าจะหาให้ดู ระบบเขายังไม่เปิดก็คือ นี่นะคะ ป้าสแกนแล้วจะขึ้นมาหน้านี้นะคะ เขาก็บอกว่าให้เก็บให้เก็บฉลากไว้ก่อนนะคะ รอวันเขาที่วันที่เขาเปิดระบบ วันที่ห้ามกรานะคะ ป้าจะบอกว่านมตาหมีนะคะ นมตาหมีรุ่นนี้ แล้วก็ป้าไม่รู้จะเรียกยังไง ป้าเรียกนมสดทั้งคู่เลยนี่แหละค่ะ สองรุ่นนี้เป็นรายการเดียวกันนะคะ ก็คือเพื่อนๆน่ะ อยากเพื่อนๆชอบกินรุ่นไหนก็ซื้อ ซื้อแบบนั้นนะคะ อร่อยทั้งคู่ค่ะ มีประโยชน์ทั้งคู่ มีรหัสทั้งคู่นะคะ ยังไงรบกวนเพื่อนๆติดตามป้าด้วยนะคะ ถ้าไม่ติดตามป้า เวลามีการรายการชิงโชคจะไม่ทราบจะไม่รู้นะคะ เปิดมาอีกทีอาจจะหมดเขตแล้วไม่ได้ส่งนะคะ ขอบคุณมากค่ะ